ในขณะที่สสพรรคเพื่อไทยนะครับคุณสรัสนันท์ อรรณนพพร ก็พูดถึงหลังจากที่มติครม.เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 63 เรื่องการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยพูดถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจ โดยสสสรัสนันท์แจ้งว่าในที่ประชุมกรรมาธิการท่องเที่ยววันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมา หลายภาคส่วน ได้แสดงความห่วงใยกับทิศทางของมาตรการที่กำลังจะออกมา โดยมีข้อสังเกตการโดยรวมดังนี้ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยนะครับ 1 เงื่อนไขนโยบายเนี่ยไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึง เพิ่มความเหลื่อมล้ำลดขีดการแข่งขันเพราะผู้ประกอบการรายย่อยเข้าไม่ถึงผู้ประกอบการโรงแรมกว่า 90% เข้าไม่ถึงโครงการ เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ไม่ได้ว่ามีทุกคนนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยที่ไม่อยู่ในระบบโรงแรมเช่นโฮมสเตย์โรงแรมขนาดเล็กกลุ่ม boutique hotel โฮสเทลห้องเช่ารายวัน และมองว่าโครงการนี้เอื้อต่อกลุ่มทุนใหญ่เพราะเพดาน 3,000 บาทต่อคืนที่หมายถึง ก็คือเปิดโอกาสให้โรงแรมที่มีมูลค่าสูงได้สิทธิ์โดยเงินก้อนใหญ่นี่จะไปกระจุกที่โรงแรมระดับหรูหราเป็นโรงแรม luxury 4 ดาวและ 5 ดาวเพราะเพดาน 3,000 เนี่ยนะ ซึ่งล้วนแต่เป็นกลุ่มบริษัทเจ้าใหญ่และกลุ่มบริษัทข้ามชาติทั้งนี้โรงแรมใหญ่ห้องเยอะยิ่งมีสิทธิ์ได้สัดส่วนลดเยอะเข้าข่ายมือขยาวสาวได้สาวเอา ส่วนกรณี 2,000 ล้านบาทที่ล็อกไว้ให้สายการบินเพียงไม่กี่บริษัทนั้น เป็นการผ่านระบบกระเป๋าตังค์ กีดกันคนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอย่างทั่วถึง 2 ครับนโยบายนี้ยังไม่มีกลไกป้องกันการทุจริตและการจัดช่องโหว่ที่อาจเอื้อต่อกลุ่มคนคิดทุจริต โครงการ ไม่มีประสิทธิภาพไม่ตอบโจทย์ทั้งการให้กำลังใจเจ้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคการเที่ยวโดยรวม งบประมาณครึ่งๆกลางๆจัดสรรให้อสม.เพียงคนละ 2,000 บาทในรูปแบบทัวร์2 วัน 1 คืน ซึ่งในทางปฏิบัติจะเพิ่มภาระให้อาสาสมัครต้องออกใช้จ่ายเพิ่มเติมเอง ส่วนผู้ประกอบการทัวร์ต้องแบกต้นทุนที่ได้กำไรต่ำส่งผลได้ทัวร์คุณภาพต่ำเช่นการจัดที่พักนอนรวมในห้องเล็กหรือการได้เพียงข้าวกล่องต่อมื้อ และก็มีเรื่องของการส่อทุจริตโดยรวมเนี่ยนะฮะ มาตรการที่บอกว่าเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย คือไม่ได้คิดมาแบบเบ็ดเสร็จยังมีหลายจุดที่เป็นช่องโหว่ที่อาจจะเกิดการทุจริตคอร์รัปชันได้ครับ